ทุกครั้งที่ให้ทานต้องละความตระหนี่ อย่าไปหวังผลในทานอย่าไปมีจิตผูกพันในผลอย่าไปมุ่งการสั่งสมอย่าไปคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้ อย่าไปคิดว่าให้ทานเป็นการดีอย่าไปคิดว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายายอย่าไปคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควร อย่าไปคิดว่าเชื่อตามฤาษีที่แนะนำมาในครั้งก่อน อย่าไปคิดว่าทำไปเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจความคิดแบบนี้พระองค์ตรัสบอกกับพระสารีบุตรว่าเป็นแค่ อาคามี ได้แค่ผลใหญ่คือไปเป็นเทวดาแต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ คือจะไม่ปรินิพพานดังนั้นการให้ทานทุกครั้งไม่ว่าเราจะแบ่งอาหารแบ่งข้าวแบ่ง ของให้กับ พี่น้องญาติสาโลหิตคนรักหรือให้กับสมณะให้กับเดรัจฉานให้กับอะไรก็ตาม ให้วางจิตละความตระหนี่ละความตระหนี่คืออย่างไรให้แล้วไม่คิดจะเอาคืนให้ของที่ให้ได้โดยยาก นี่คือการละความตระหนี่อันเป็นมลทิน การให้ทานละความตระหนี่นี้โยมจะได้ไปเป็นอะไร พระองค์บอกว่าจะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานัง หลังจากตายจากพรหมกายิกาจะเป็นอนาคามี อนาคามีก็ผุดเกิดอีกหนึ่งคราวแล้วจะปรินิพพานเท่ากับว่าถ้าโยมเนี่ยให้ทานละความตระหนี่โยมจะเกิดอีกสองครั้ง แล้วก็จะปรินิพพานแต่ถ้าโยมละความตระหนี่มีการให้ทานละความตระหนี่บวกกับความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่คือคุณธรรมของโสตาปัตติผลโยมได้เป็นโสดาบันละสังโยชน์เบื้องสามต่ำเบื้องสามได้เบื้องต่ำสามข้อเนี่ยคุณธรรมทั้งหมดนี้ทำให้ไว้ในหนังสือหมดแล้วในแผนผังจิตมโนวิญญาณเป็นอย่างไรจะใช้โหลดจากแอปพลิเคชันก็ได้โหลดจากเว็บไซต์ก็ได้ในหนังสือก็มีในซีดีก็มีทำไว้ให้ เหลืออย่างเดียวความเพียรของโยมในการเสพครบขยันที่จะฟังที่จะอ่านเดินจงกรมนั่งสมาธิทุกคนก็จะได้ผลแน่นอนพวกเรามีศักยภาพในการที่จะ ได้มรรคผลนิพพานอย่าทำให้ศักยภาพนี้มันสูญหายไปเพราะ การตายของเราพอเราตายแล้วจบแล้ว ไม่ได้ละ จะได้อีกทีรอพระเจ้าองค์หน้าเกิดระหว่างนั้นไปสู่ทุคติไม่คุ้มเลย วันนี้ องค์ความรู้ทุกอย่างเราพยายามทำให้หมดนะเพื่อให้ เราเข้าถึง นะคำพระศาสดาเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้